เขาว่าบ่แม่นแมงจิ้งหรีด แมงจิ้งหรีดก็ต่างหาก บางคนว่าแมงจีโป่ม ภาษาไทยเขาเอิ้นแมงหยังคะนี่ บ้านมามี้เอิ้นว่าแมงจีลอ
ก็พูดมายายเอามาก็ได้ลูก หม้อเล็กนั่นลูก นี่หม้อ หม้อเล็กนั่นแหละ ตะหน้าหนูมาอยู่นั่น ขาวๆ เออ นั่นแหละ
แมงจีลอ
ข้างล่างมือแต่ละสะออน
ยาย
อ่อมลอ
ใจเบิ่งดูนิ่งๆ ลูกปัดขึ้นมาให้เบิ่ง ทุกคนคะ จีลอ มามี้ไปขุดเมื่อเช้านี้ แม่ไปขุดกินตอนบ่าย ใครไปขุดเมื่อเช้าลูก ใครไปขุดคะ
แม่เอาไปถุงหนูเล่นต้นหินตัวหลายๆ ด้วยค่ะแม่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วน้องอัลมอนด์ไปด้วยไหมเมื่อเช้าน่ะ
ใช่ ไป
อ๋อ นี่ไงเขาเรียกแมงอะไรนะ ไม่ใช่เลยลูก แมงหยัง จิ้งหรีด โอ้ ทุกคนเขาเอิ้นแมงหยัง บ้านมามี้เอิ้นแมงจีลอ แมงจีลอ บัดนี้มามี้ก็เลยบอกว่า อันแมงจิ้งหรีดภาษาไทย เขาว่าบ่แม่นแมงจิ้งหรีด แมงจิ้งหรีดก็ต่างหาก บางคนว่าแมงจีโป่ม ภาษาไทยเขาเอิ้นแมงหยังคะนี่ บ้านมามี้เอิ้นว่าแมงจีลอ เข้าใจว่ามันเป็นแมงจิ้งหรีด เนี่ยทุกคน เขาเอิ้นว่าผักอีลอกนะคะ อีลอกมันสิมีกลิ่นหอมอ่อนๆ นะคะ หอมมีเสน่ห์นะคะ หอมขนาดเลย
โอ้ มาแต่ตลาดแล้วนี่
กลิ่นหอม เขาเสือมันคือกลิ่นอย่างว่า